ผลผลิตจาก ข้างรั้วบ้านเรา นะ ปลูกจนได้กินนะ เดี๋ยวเอาอันนี้ นกมันมาเจาะไปแล้วสองหวีใหญ่ๆนะ สองหวีใหญ่ๆเดี๋ยวกลบไว้ก่อนกลบไว้ก่อน เดี๋ยวนกมันเห็นนกมันจะมาเจาะ วันนี้ฉันก็ ประมาณว่า ทำข้าง อันนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรหรือ ข้างบึกอื้อ ไม่ใช่ข้างบึกอื้อ ข้างฟักแฟง เนี่ยให้มันเลื้อย นี่เด้ข้างฟักแฟงฉันน่ะ เพีย กำลังเลื้อยนะ เดี๋ยวก็ค้างแหละนะ เลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นก็ทำไว้ให้นะ ไอ้ส่วนที่เลื้อยขึ้นต้นมะพร้าวก็เลื้อยขึ้นไปแล้วนะบนต้นมะพร้าว ฟักทองฉันก็ขึ้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะ หลุมฟักทองฉัน ฟักทองเขาตอกว่าซาน ถั่วพูสีม่วง นะนี่ขึ้นเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วนี่ถั่วพูสีม่วงฉัน วันนี้ฉันก็ได้เมล็ด ถั่วฝักยาวของแม่ฉัน นี่นะฉันก็ทำเลยนี่ยาวเป็นร่องไปนู่นนะ ส่วนนี้ฉันปลูกได้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะ อาทิตย์กว่าๆซองละ10 บาท นะถั่วฝักยาวซองละ10 บาท ก็ได้หลายเติบอยู่ซองละ10 บาท นะจ๊ะ ส่วน ตรงนี้ ฉันทำเมื่อเช้านี่ ฉันทำเมื่อเช้าฉันปลูกถั่วฝักยาวฉันเอามาจากบ้านแม่ฉัน นะ ถั่วฝักยาวมาจากบ้านแม่ฉัน วันนี้แดดดี ปั่นผ้าให้เด็กๆนะ พอได้อยู่พี่น้อง นะปลูกอยู่ปลูกกิน เด้อจ้า นะ บักแตงไทยบักแตงกวา ก็เริ่มออกแล้วเริ่มขึ้นแล้วนะ บักแตงไทยบักแตงกวา แตงไทยบักแตงกวาฉัน กำลังเลื่อยนะ นี่แตงไทยฉัน เป็นลูกอุปุอิปิแล้วนะ แตงไทยอ่ะ เลื้อยแล้ว เริ่มงามแล้ว นะ นี่ แตงไทย คุณหลุม หลุมมันหลุมแตงไทยฉันเพีย ขึ้นแล้วเด้พี่น้องเพีย หลุมแตงไทยฉันทั้งนั้นเด้นี่ เนาะพี่น้องเนาะ ฉันก็กอกจอกแกกแจกแหหาเห็ด ผักโหมพี่น้อง ผักโหมฉัน ผักโหมผักโหม เบี้ยบักฮุงฉันนำมาปลูกมาฝังไว้เพีย เดี๋ยวก็ได้กิน เดี๋ยวก็ได้กิน ปลูกไว้เดี๋ยวก็ได้กินพี่น้อง นี่จ้ะเพื่อนน่ะ ฉันก็เอามาปลูกมาแปะไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่บักฮุงฉันก็ เดี๋ยวก็ได้กินนี่ฉันปลูกไว้นี่ ฉันปลูกไว้ตามขอบบ้านฉันนี่ นะ ฉันปลูกไว้ตามขอบบ้านฉันเนี่ยบักฮุง นะ เม็ดบักเขือฉันก็บีบสะมันไว้แถวนี้เลยเด้อพี่น้อง มันเกิดก็ได้กินเนอะพี่น้องเนาะ เครือฟัก ฟักแฟง เลื้อยขึ้นต้นมะพร้าวอ่ะ อุ้ย อย่างสวยงามเลยเด้อพี่น้อง เลื้อยขึ้นต้นมะพร้าว นะ บ่ต้องเฮ็ดข้างเฮ็ดสักให้มันยากเด้อพี่น้อง เพีย จัดไปอย่าให้เสียเด้อพี่น้องเด้อ ที่เรามันมีน้อยนะ บ้านหลังนี้ฉันที่ฉันมีแค่งาน เดียวก็จอก